ขอเชิญร่วมพิธียกเกศพระพุทธรูป พระไตรโลกนาถศาสดา ณ วัดป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้าพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาต หลังจากถวายภัตตาหารพระฉันภัตตาหารแล้วจะมีพิธียกเกศพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระไตรโลกนาถศาสดา ขึ้นยังเศียรพระพุทธรูป
เห็ดกอนะครับเห็ดร่วมนะครับเราก็มาตั้งโรงทานอ่าดำงานดำเนินงานโดยพ่อมหาอ่ะนะครับเตรียมพร้อมปั๊บนะครับพี่น้องเอาบิณฑบาตใส่บาตรหลวงปู่เขาแล้วนะเรียนเชิญพี่น้องเขามารับเชื่อเห็ดละโงกน้ำกันนะนะครับเตรียมไว้พันถุงครับพี่น้องนะมีทั้งเห็ดละโงกมีทั้งเชื้อที่เป็นน้ำแล้วก็เชื้อที่เป็นดินนะครับเชื้อที่เป็นน้ำเอ่อขวดน้อยๆขวดเดียวพี่น้องผสมน้ำได้ยี่สิบลิตรนะเลยนะครับเอาสามเดือนต่อมาพี่น้องมองไหนมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วมันก็ขึ้นไว้อ่าดินที่พออุดมสมบูรณ์มันก็จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้นะครับที่สำคัญมันมีไมโครริซาซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดปลายหมอกรากนะน้ำหักต้นไม้แล้วก็เป็นที่มาของเสื้อเห็ดนะครับเพิ่นผสมไปให้เสร็จสับเลยขออนุโมทนาบุญครับดรเกศแพทย์สวัสดิ์
เมื่อคืนเจอแม่พวนไหมคะ
วนาเกษตรนะครับ
แม่เมื่อคืนเจอแม่พวนไหม
แล้วก็ กับผมพ่อมหานิรันดร์
ของข้าวสั่งกัน
รับ
ยังไม่เจอ
รับเนี่ยเพิ่น
พี่อาลาดิน
นะดรเพิ่น
เมื่อคืนวันนี้เราฉุกเฉินอะไรไม่ทัน
ภารกิจหลาย
ตั้งแต่สมัยหลวงตาพี่
นะครับเพิ่น กลับบ้านเพิ่น
ครับ
จำได้ไหมที่เคยเจอที่บ้านตาด
นะครับ เพิ่นมีงานอยู่บ้านเพิ่นได้มอบให้กับผมเป็นผู้ดำเนินงานพระเดชพระคุณหลวงปู่กับอนุโมทนานำนะ
วันนี้มีพิธียกเกศ
เพิ่มอากาศเพิ่มแล้วก็ลดภาวะโลกร้อนนะครับมีต้นไม้แจกพร้อมไหมครับพี่น้องนะ
พระ ไตรโลกนาถศาสดาขึ้นยังเศียร
นะครับหมากแซวนะมีหมากแซวมีเอ่ออ่าอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะครับอ่าบิณฑบาตแล้วเขาจังใส่บาตรพระเดชพระคุณหลวงปู่และคณะสงฆ์แล้วอ่าเขาจังบอกกันเนาะอ่าเมื่อแล้วเมื่อเลยนะครับพี่น้องครับง่ายกว่าครับนะพี่เอ่อวัดพี่ครับผมนะ พานี่แหละครับผมพานี่แหละนะเอ่อท่านท่านเมื่อใดฝนตกเขาก็ขยับเข้าไปเมื่อนี้เมื่อนี้คือจะไม่มีฝนดอกนะครับเอาเริ่มที่นี่แหละครับ